สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธี render นะครับ หรือว่าเป็นการ เซฟไฟล์ออกมาจากโปรแกรม Vegas Pro นะครับ เพื่อเอาไปใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัปโหลดใน YouTube หรือว่าเป็นไฟล์วิดีโอเอาไว้ play ในกรณีต่างๆนะครับผม เริ่มแรกครับ ในหน้าโปรแกรมนะครับ ก่อนที่เราจะ render เนี่ย เราต้องสังเกตก่อนว่าโปรเจกต์หรือว่างานของเราเนี่ย ขนาดเท่าไหร่นะครับ วิธีดูว่าโปรเจกต์ของเราเป็นขนาดเท่าไหร่นะครับ ให้มาที่ รูปฟันเฟืองตรงนี้ครับผมโปรเจกต์ Video Property นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เขาจะแสดงหน้าต่าง Property ของโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ รายละเอียดคือตรงนี้ครับผม เป็นความกว้างกับความสูงนะครับ หรือว่า มีชื่อเรียกอย่างหนึ่งก็คือ Full HD นะครับผม 1920 คูณ 1080 พิกเซลนะครับ อันนี้คือขนาดโปรเจกต์ของเรานะครับ ให้เรารู้ตรงนี้ก่อนนะ โอเคครับ หรือสังเกตที่หนึ่งครับ ตรงนี้ครับผม เขาจะเขียนว่าโปรเจกต์กับ Preview ใช่ไหม โปรเจกต์ก็คือ ขนาดโปรเจกต์ที่เราทำนั่นแหละครับ Preview ก็คือเฉพาะหน้านี้นะครับ หน้าที่เขาแสดงผลนะครับหน้าจอตรงนี้ นะครับ ก็คือหน้า Preview ครับผม เมื่อเรารู้ขนาดโปรเจกต์แล้ว ต่อไปนะครับ เป็นการกำหนด ช่วงวิดีโอที่เราจะทำการ render หรือว่าเซฟไฟล์ออกมานะครับ โดยดูได้จากตรงไหน ดูได้จากตรงนี้ครับ แถบสีเทาตรงนี้ด้านบนนะครับ ที่เขาเรียกว่า loop นะครับ ตรงนี้แถบสีเทาแล้วมีลูกศรหัวท้ายสีเหลืองนะครับ ตรงนี้ ให้สังเกตตรงนี้นะ ให้เราทำการเลือก ทั้งหมดนะ ให้ครอบคลุมส่วนที่เราต้องการจะ render นะครับ ถ้าเกิดว่าแถบสีเทาอยู่แค่ตรงนี้ แค่ช่วงนี้เขาก็จะ render แค่ช่วงนี้นะครับผม ทีนี้วิธีที่เราจะเลือกทั้งหมดทำยังไงนะครับ มี หลักๆอยู่2วิธีนะครับผม วิธีแรกก็คือทำการลากนะครับ ทำการลากเมาส์แบบนี้นะครับ ลากทั้งหมด จากนั้นถ้ามันเกินใช่ไหม ถ้ามันเกินเราก็ มาเลื่อนปรับให้พอดีนะครับ นี่คือวิธีแรกนะครับผม วิธีที่2นะครับ ง่ายกว่านั้น สมมุติเราเผลอเลือกเฉพาะช่วงนี้นะครับ แต่เราต้องการ render ทั้งหมดนะครับ สมมุตินะ ให้เราทำการคลิก ดับเบิลคลิกนะครับ ด้านบน โดยเอาเมาส์มาชี้นะครับ ด้านบนให้ ไอคอนเมาส์หรือว่า cursor เนี่ยเปลี่ยนเป็นรูปลูกศรนะครับ แบบนี้ทำการดับเบิลคลิกนะครับ สังเกตนะครับ เขาก็จะครอบคลุมทั้งหมดของพื้นที่วิดีโอนะครับ แบบนี้ก็คือ เขาจะ render ออกมาทั้งหมดนะครับ นะ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้มาที่ เมนูนี้ครับ Render as นะครับผม ที่เป็นไอคอนสี่เหลี่ยมแล้วก็มีลูกศรชี้ขึ้นนะครับ คลิกเข้าไป โปรแกรมจะเข้าสู่หน้า Render as นะครับผม จากนั้นครับให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ ตรงฟิลเตอร์นะครับ ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะ เป็น filter off นะครับ ให้เรากด ที่ลูกศรนะครับ จากนั้นเลือก Match Project Video Frame Size นะครับ ก็คือให้เท่ากับขนาดโปรเจกต์นะ ติ๊กหนึ่งครั้งนะครับผม ปิดลูกศรขึ้นไปก็จะเป็น Filter On นะครับ จากนั้นเลือกที่ Magic ตัวนี้ครับ AVC/AAC MP4 นะครับ สังเกตครับด้านหน้า Template นะครับ จะมีเครื่องหมายเท่ากับนะครับ ก็คือ เขาจะเป็น Full HD แล้วก็ Frame Rate ตรงกับโปรเจกต์ของเรานะครับ ให้เลือก ตัวใดตัวหนึ่งนะ กรณีนี้ผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ Internet HD 1080p นะครับ 29.97 เฟรม per sec นะครับ เมื่อคลิกแล้วยังกด Render ไม่ได้นะครับ ต้องมาที่ตรงนี้ก่อน Customize นะครับ ทำการตั้งค่าเพิ่มเติมนะ เพื่อความคมชัดนะครับ เพื่อความคมชัดและ Render ที่เร็วนะครับ ก่อนอื่นเลยมาที่ Project นะครับ ตรงช่อง Video Render Quality นะครับ ก็คือคุณภาพนี่แหละ ให้เลือกเป็น Best นะครับ ก็คือ ดีที่สุดนะ จากนั้นมาที่แท็บวิดีโอนะครับ ตัวนี้จะตั้งตามที่เราเลือกตอนแรกอยู่แล้วก็คือ 1920 คูณ 1080 พิกเซลนะ มาที่ช่องถัดไปครับผม มาที่ช่องตัวนี้ครับ RC Mode นะ RC Mode ก็ให้เราเลือกเป็น CBR ตัวนี้นะครับ ก็คือเขาจะ render ประมวลผลรอบเดียวนะ จะ render ได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนช่องถัดไปมาที่ช่องนี้ครับ constant bit rate นะครับ constant bit rate กรณีที่คุณจะเอาไปใช้บน YouTube นะ ผมแนะนำเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้นะ มันเป็น 10 ล้านนะครับ แต่หน่วยมันเป็นบิตนะครับ ก็คือใช้ตัวนี้ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายคือมันจะอยู่ที่ 10 เมกะบิตนะครับ ความละเอียด 10 เมกะบิตนะสำหรับ YouTube จะเหมาะตัวนี้นะครับ แต่ถ้าคุณอยากได้ไฟล์ที่เล็กกว่านั้น ให้เลือกเป็น 4 ล้านตัวนี้นะครับ ก็คือ 4 เมกะบิตนะ กรณีนี้ผมจะเลือกเป็น 10 เมกะบิตนะครับ ให้ดูว่าไฟล์มันใหญ่ขนาดไหนนะ ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ใหญ่มาก นะ ก็เลือกนี่แหละครับ มาที่โปรเจกต์ใช่ไหมโปรเจกต์เลือกเป็น base นะครับ มาที่วิดีโอก็ตั้งค่าตัว RC mode เป็น CBR นะครับ เพื่อให้ประมวลผลรอบเดียวนะ จากนั้นมาเลือก bitrate นะครับ เป็น 10 ล้านหรือว่า 10 เมกนะครับ ตัวนี้นะครับ จากนั้นกดโอเค นะครับ ขั้นต่อไป ดูในช่องนี้ครับ ช่องโฟลเดอร์นะ ให้เรา browse นะครับ browse ก็คือไปเลือกตำแหน่งที่เราต้องการเซฟก็เลือกไปให้เรียบร้อยนะครับ กรณีผมจะเลือกไว้ในโฟลเดอร์ export นี่แหละ ตั้งชื่อไฟล์นะครับ ตั้งชื่อไฟล์ไป กรณีนี้ผมตั้งเป็น sample render นะครับ กด save เขาก็จะแสดงชื่อไฟล์ที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้จะบอกว่าพื้นที่ฮาร์ดดิสก์เราเหลือเท่าไหร่ ขนาดไฟล์ประมาณเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 94 เมกะไบต์นะครับ ความยาววิดีโอคือ นาทีเศษๆนะครับผม 94 เมกะไบต์ ขนาดเล็กมากนะครับ เมื่อตั้งค่าตามนี้เสร็จแล้วกดที่ Render ได้เลยนะครับ รอสักครู่ครับ โปรแกรมจะทำการ Render นะครับ ก็จะแสดงเปอร์เซ็นต์ความคืบหน้านะ ตอนนี้ 21 ไป 22% แล้วนะครับ ก็รอครับ รอจนกว่าโปรแกรมจะ render ครบ 100% นะครับ ที่หน้าจอ Preview นะ สังเกตนะครับ เขาจะแสดงผลแบบเป็นกระตุกกระตุกนิดนึงใช่ไหม ตัวนี้ไม่ได้มีผลกับวิดีโอที่เรา render ออกมานะครับ เป็นแค่การ Preview นะครับ แค่ Preview ให้ดูว่า อ๋อ ตอนนี้ render ถึงตรงนี้นะ ถึงช่วงนี้แค่นั้นเองนะครับผม ไม่ใช่ว่า Preview ตรงนี้กระตุกแล้ววิดีโอจะออกมากระตุกนะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ ตอนที่ render เสร็จแล้ว ว่ามัน กระตุกเหมือนในหน้าจอ Preview ไหมมัน smooth ไหมนะครับ เดี๋ยวรอชมครับ ตอนนี้ 70% แล้ว จะเร็วจะช้าขึ้นอยู่ที่เครื่องนะครับ ขึ้นอยู่ที่เครื่องของแต่ละท่าน เดี๋ยวผมให้ดูเปอร์เซ็นต์การทำงานของเครื่องก่อน ว่าเขาแสดงเป็นไง ก็ตอนนี้นะครับใช้ CPU ไปที่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ โอเค เสร็จแล้วครับ ครบ 100% ถ้าเสร็จแล้วนะครับ เขาจะมี dialog ตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือเสร็จสมบูรณ์จริงๆ ครับผม ก็มีให้เลือกเป็นเปิดโฟลเดอร์ที่เรา render ไป หรือว่าเปิดไฟล์นะครับ หรือว่าปิดหน้าต่างนี้ กรณีนี้ผมจะเลือกเป็น เปิดไฟล์นะครับ ทดสอบให้ดูว่า ไฟล์ที่ออกมามันกระตุกไหม มัน smooth ไหม มันชัดไหมนะครับ ลักษณะนี้ครับผม smooth นะครับ ถือว่าไฟล์ที่ออกมา smooth คมชัดนะครับ ไม่ได้กระตุกเหมือนในหน้าจอ preview นะครับผม เมื่อกี้ไม่ใช่การกระตุกนะครับ เป็น transition นะ หรือว่าเป็นเอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากนะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ตัวโปรแกรม Vegas Pro นะครับ ในหัวข้อของ การ render นะครับ การ render ไฟล์ออกมาใช้งานนะครับผม ถ้าคุณมีคำถามนะครับ หรือว่า ติดปัญหาตรงไหน สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ